เนี่ยนะ นี่ก็เรียกว่าสร้างฝา สร้างฝา สร้างฝา ที่เหมือนทำแบบไม่รู้นะแต่ที่ผมทำแบบนี้ครับ ที่เหมือนทำแบบไม่รู้ ครับ
ไอ้ย
รอถ้าว่าไม่ไหววันนี้ ไม่ได้กินลูก น้ำเจียกหัวเม็ดหลวยต่อเลย
มันกิบมุ้ยดูเลยดิเต็งใช่ไหม
ฮะ
เอาอะไรมากิบอินโด เดี๋ยวมันตั้งเลยเลยปะเนี่ยตอนนึง
มาเลยมาเลยเอาให้เซ็ตเลยตอนนี้ รอปลาต้นรอปลาต้น นี่รอติดตามของเพลงนี้ รอปีสามของเพลงนี้ครับ
ปั๊มกลางน้นมา
อยู่บนปั๊มกลางหุ้นเลย ฮะ ไอ้มี่ อยู่บนปั๊มกลางตั้งเด็กในหลักตั้งหลักแท่งเลย เดี๋ยวก่อนเมาลุก
โรคดีเหมือน
มันก็อย่างแตนกันเลยนี่
ตั้งหมุนเอาอะไร ตั้งตั้งตั้งหมุนต้นนั้นตั้งหมุนต้นเลย ตั้ง ไหวทำเลย
ไอ้วินเลยเนี่ยว่าตอนนี้ เอาว่า จากความรุ่นมาตกใจเลยว่ะ ตายพวกนี้ตั้งพวกมาแล้ว
มนุษย์ตายแล้วนะครับเห็นถึงนะครับมา ใจมนุษย์ตะปนีอาแต่เดียว
ไม่พิษเขาทำกันไม่พิษ แต่ที่ถ้าเราทำมันเราทำแบบนี้ เราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ว่าเขาพิษ ว่าที่มันนั้นทำมาดูไม่ดูแต่ที่เราทำแบบนี้ แต่ทำแบบนี้ก็ไม่พิษครับ ไอ้นั่นมันคือพิษของเรา ลงมา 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 ลงมา
เดินยากี่ตายเล็ก
ลงมา ลงมา
เอาลงหน่อยกัน
ลงมา อืออะไรมา มันช่วยขึ้นมา มันดีขึ้นมาอยู่แต่แบบนี้ รถมาบ่ายๆครับ ซึ่งลูกมันก็ นาชีกออกมั่ง ลงมา ได้ได้หนึ่ง โอเคครับแค่ตั้งก่อน